แม่สาย kids เฝ้าเดี่ยว สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวกันในพระธรรมสองซามูเอลบทที่เก้า ดาวิดและเมฟีโบเชต เมฟีโบเชตเป็นใครคะ เรามาเรียนรู้ด้วยกัน ดาวิดได้เคยสัญญาไว้กับโยนาธานไว้ว่าเขาจะแสดงความกรุณาต่อลูกหลานเชื้อสายของโยนาธานเมื่อเขาได้เป็นกษัตริย์ โยนาธานก็ได้ตายไปแล้ว และตอนนี้ดาวิดก็ได้เป็นกษัตริย์ของทั้งอิสราเอลและยูดาห์ ดาวิดจึงถามหาว่าเชื้อสายของซาอูลหรือโยนาธานยังมีเหลืออยู่ไหม เพื่อที่จะได้แสดงความเมตตากรุณาต่อเขา คนของดาวิดก็บอกว่ามีอยู่ มีคนที่ชื่อสิบาอยู่ สิบาก็เลยมาเข้าเฝ้ากษัตริย์ดาวิด สิบาเนี่ยเป็นมหาดเล็กของซาอูล และเขาก็มาเข้าเฝ้าแล้วก็บอกกับกษัตริย์ดาวิดบอกว่า ยังมีลูกของโยนาธานอยู่คนหนึ่ง เขาชื่อว่าเมฟีโบเชต ดาวิดก็เลยบอกว่าให้ไปพาเมฟีโบเชตมาเข้าเฝ้าเขาด้วย แล้วเมฟีโบเชตก็มา ปรากฏว่าสิ่งที่เขาเห็นนั้นก็คือ เมฟีโบเชตนั้นเท้าพิการทั้งสองข้าง เกิดอะไรขึ้น การที่เมฟีโบเชตเท้าพิการทั้งสองข้าง เพราะว่าตอนที่อายุห้าขวบ ตอนนั้นเนี่ย มี ข่าวถึงการตายของซาอูลกับโยนาธาน ว่าถูกฆ่าตายในสงครามแล้ว พี่เลี้ยงอ่ะตกใจก็เลยอุ้มหนีไป และตอนที่วิ่งหนีอุ้มเด็กอยู่ก็ เด็กนั้นพลัดตกลงมาทำให้ขาก็พิการนั้นตั้งแต่เวลานั้นมา พอ คนของซาอูลถูกฆ่าตายหมด เมฟีโบเชตก็เลยแอบอยู่เงียบๆ ไม่ให้ใครรู้ แล้วก็ มีเพียงแค่กี่คนที่ดูแลเอาใจใส่เขาอยู่ เมฟีโบเชตมาหากษัตริย์ดาวิด ดาวิดได้บอกกับโมฟีโบเชตว่าเขาอะได้สัญญาอะไรไว้กับ โยนาธานพ่อของเขา เพราะฉะนั้นดาวิดก็เลยได้แสดงความกรุณาโดยเห็นแก่โยนาธาน โมฟีโบเชตเนี่ยเขาได้รับทรัพย์สมบัติที่เป็นของกษัตริย์ซาอูลมากมายเลย และที่สำคัญกว่านั้น เมฟีโบเชตได้นั่งกินอาหารที่โต๊ะของกษัตริย์ตลอดชีวิตเลย และไม่เพียงเท่านั้น ลูกหลานของเมฟีโบเชตและลูกหลานของสิบาที่เป็นคนที่ดูแลเมฟีโบเชตและครอบครัวของเขาเนี่ยก็ได้รับทรัพย์สินได้รับที่ดินที่อยู่ที่นา และให้ครอบครัวของสิบาเนี่ยก็ดูแลเมฟีโบเชตต่อไป ถ้าตามกฎแล้วเนี่ยเมฟีโบเชตไม่มีสิทธิ์ที่จะขออะไรจากดาวิดเลย เพราะว่าเมฟีโบเชตเป็นลูกหลานของกษัตริย์องค์กร ตามหลักแล้วเขาจะต้องฆ่าลูกหลานของกษัตริย์องค์กรทั้งหมดทิ้งหมดเลย เพื่อที่จะไม่มาเกิดการกบฏหรือมาแย่งชิงบัลลังก์ แต่ว่าดาวิดนั้นสำแดงความรักความกรุณาต่อเมฟีโบเชต ทั้งๆที่เขาเป็นเพียงแค่คนพิการ น้องๆ เราก็เคยคิดออกไหมว่า ใครน้อที่แสดงความรักเมตตาต่อเรา ในขณะที่เราเองเป็นคนที่เป็นคนบาป เราไม่มีค่าเลย คือใครคะ ก็คือพระเจ้านั่นเอง พระเจ้าได้ให้พระเยซูคริสต์มาตายบนไม้กางเขนเพื่อเรา และต้อนรับเราให้มาเป็นสมาชิกครอบครัวของพระเยซูคริสต์ เพราะฉะนั้น หากว่าเราได้สารภาพบาปของเรา และต้อนรับพระเยซูด้วยความเชื่อแล้ว เราเองก็ต้องมีชีวิตที่รักผู้อื่นเหมือนที่พระเยซูรักเรา เราต้องมีความรักความเมตตาต่อคนอื่นที่เขาอ่อนแอกว่าเรา ที่เขาไม่มีโอกาสเหมือนเรา และให้เขาเองมีโอกาสที่จะได้มารู้จักกับพระเยซูคริสต์และมาเป็นคนในครอบครัวของพระเยซูคริสต์เหมือนอย่างเราเช่นกันนะคะ ให้เราอธิษฐานตอบสนองพระคำของพระเจ้าร่วมกัน ข้าแต่พระเจ้า ขอขอบพระคุณพระองค์ที่พระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ได้เห็นถึงความรักความเมตตาของกษัตริย์ดาวิดที่มีต่อเมฟีโบเชต ในขณะที่เมฟีโบเชตเองไม่มีอะไรเลย แต่ว่าดาวิดมีความรักและมีความห่วงใยและเอาใจใส่เขา มอบทรัพย์สมบัติของวงตระกูลของกษัตริย์ซาอูลให้กับเขา ขอบพระคุณพระเจ้าที่เป็นดาวิดที่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเรา เราเองก็จะเรียนรู้และจะทำตาม และเราเองก็จะรักและห่วงใยคนอื่นด้วยเช่นกัน วันนี้เราขออธิษฐานเผื่อครอบครัวของคุณเหลยลี่ คุณสา มีน้องเอวา และน้องนาวา ขอขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงดูแลครอบครัวของเขาในกิจการงานในชีวิตส่วนตัวของเขากับพระเจ้า และน้องเอวา และน้องนาวา ที่กำลังเติบโตขึ้นมา ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นอนุบาลและเรียนอยู่ชั้นป หนึ่ง ก็ขอพระเจ้าทรงช่วยให้น้องเองที่จะมีสติปัญญา มีความเข้าใจในการเรียนรู้ที่โรงเรียน ปรับตัวกับเพื่อนๆ ปรับตัวกับคุณครูได้ และที่สำคัญมีโอกาสในการที่จะใช้เวลาอ่านพระคัมภีร์ อธิษฐานเข้าเฝ้าพระเจ้า รู้จักพระเจ้ามากขึ้น ร่วมกันในครอบครัวด้วย ขอขอบพระคุณพระองค์ในทุกสิ่งเหล่านี้ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน